มาแล้วครับผมสวัสดีครับเราก็ไปอยู่ในอ่าเกม อ่าโตหลัวตาลั่วเอ้ย douluodalu ที่เช่นเคยนะครับผมนะลิ้นจะพันกันอยู่แล้วนะอ่ะโอเค มาตรงนี้เนี่ยก็จะเป็นหอโออานะครับผมนะเป็นกิจกรรมที่ผู้เล่นนะหลงรักนะครับผมแอบชอบเธอมานานแล้วนะครับนะผมขอไม่พูดอะไรเยอะนะ กิจกรรมนี้เนี่ยบอกเลยว่ามันอ่ากรีดเลือดกรีดวิญญาณสำหรับผู้เล่นมากนะฮะนะสำหรับคนที่ต้องการของไอ้นี่นะ นะฮะอ่ะ ของหลักๆของมันรอบนี้เนี่ยผมขอพูดเลยนะไม่อ้อมค้อมนะครับผมคือกระดูกอ่า เรียกไม่รู้เรียกกระดูกอะไรนะคนเขา ไม่รู้มันเรียกกระดูกอะไรเหมือนกันนะครับผมแต่เอาเป็นว่ามันเป็นกระดูกที่แบบเพิ่ม status เยอะมากนะฮะเป็นกระดูกชิ้นพิเศษที่อยู่ข้างบนสุดนะครับนะเป็นรอบที่เป็นของสายควบคุมนะ อันนี้บอกเลยว่าใครเปิดได้ก็คือพลังเยอะแน่นอนนะครับผมนะดูสิคุณสมบัติพื้นฐานกระดูก ห้าสิบเปอร์เซ็นต์ คุณสมบัติตีบวกกระดูก ห้าสิบเปอร์เซ็นต์ นะโอ้โหนี่พลังนี่กระโดดเป็นกระต่ายนะครับผมนะฮะ ก็ตรงนี้เนี่ยหากใครได้มาก็เอาไปใส่นะพลังเพิ่มขึ้นเยอะแน่นอนนะครับนี่ก็คือ signature หลักนะครับผมตัวเป็นอ่าเรียกว่านะ main หลักของของหออาเลยครับผมทีนี้ main รองครับผมก็คือแหวนเสือนะผมมาใหม่นะฮะ วงแหวนสัตว์ร้ายนะครับผมนะมันก็จะมีอ่าไอ้นะ ไอตัว พญาไอเรียกป่องเขียวเนาะนะครับผม แล้วก็ วงแหวนเสือนะครับผมไอ้ป่องเขียวผมมารู้จักกันอยู่แล้วแหละเราดูวิญญาณเสือดีกว่านะครับ อ่ะมันบอกว่าอ่า damage สุดท้ายที่สร้างจากการใช้ skill วิญญาณหรืออาวุธลับเนี่ยนอก turn เนี่ยจะเพิ่มขึ้น ยี่สิบห้าเปอร์เซ็นต์ ครับผมหลังจากใช้ skill วิญญาณอาวุธหรืออาวุธลับนอก turn แล้วเนี่ย damage สุดท้ายที่สร้างจาก skill วิญญาณหรืออาวุธลับใน turn ข้างไปจะเพิ่มขึ้น เจ็ดสิบห้าเปอร์เซ็นต์ นะครับผมนะฮะ เนี่ยแล้วก็มีการอัปเกรดขึ้นมาเนาะที่ หนึ่งแสน ปีครับผมนะเอฟเฟกต์เพิ่ม damage สุดท้ายนอก turn และใน turn เนี่ยเพิ่มขึ้น ห้าสิบเปอร์เซ็นต์ และ หนึ่งร้อยเปอร์เซ็นต์ นะครับผมนะฮะ แล้วก็อ่าเพิ่มมาอีกจากร้อยจากห้าสิบ ร้อยหนึ่งเนี่ยกลายเป็นเจ็ดสิบห้า ร้อยยี่สิบห้านะครับผมนะในระดับ หนึ่งร้อยห้าสิบ ปีนะเอ้ย หนึ่งร้อยห้าสิบ เค นะครับ สองแสน เนี่ยหลังจากกระตุ้นเอฟเฟกต์เพิ่ม damage ใน turn ครับผมเมื่อใช้ skill วิญญาณหรืออาวุธลับนอก turn เนี่ยจะปล่อยฟรีได้อีกหนึ่งครั้งครับผมเอฟเฟกต์นี้กระตุ้นได้หนึ่งครั้งในหนึ่ง turn นะครับนะอ่าน่าจะผมถ้าเข้าใจผมก็คือสมมติเราปล่อย skill วิญญาณนอก turn ใช่ไหมเราจะปล่อยฟรีครั้งหนึ่งครับผมกระตุ้นได้แค่ turn ละครั้งนะครับนะ แล้วก็สี่ร้อย สี่ร้อย เค ครับผมนะทุกครั้งที่ใช้ skill วิญญาณหรืออาวุธลับโจมตีนอก turn เนี่ย damage สุดท้ายที่สร้างขึ้นอ่าใน turn เนี่ยจะเพิ่มขึ้น ยี่สิบห้าเปอร์เซ็นต์ สูงสุดที่ หนึ่งร้อยห้าสิบเปอร์เซ็นต์ นะครับผมนะฮะอ่าเอฟเฟกต์ความสามารถตรง หนึ่งร้อย เค หรือ หนึ่งร้อยห้าสิบ เค เนี่ยแยกต่างหากกับ สี่ร้อย เค นะครับผม สี่ร้อย เค เป็นการสะสมไว้นะครับผมเป็น damage อีกอีกครั้งหนึ่งนะคือเราวางบล็อกไว้นะอ่าบล็อกแรกก็คือ damage จากอ่า หนึ่งร้อย เค หนึ่งร้อยห้าสิบ เค เนาะไอ้บล็อกที่สองคือจาก สี่ร้อย เค ครับผมแยกกันนะฮะนะเพราะงั้นก็คือแรงมากนะครับผมนะแต่พูดตรงเลยใครจะมีงบเปิดวะ <laughs> นะครับผมนะ อ่าโอเคผมขอแนะนำตอนนั้นไปก่อนเนาะปกติจะแนะนำแพ็คก่อนนะครับอ่าส่วนแพ็คที่รองรับความหัวร้อนผู้เล่นก็มีนะครับเราเริ่มจากของสายฟรีก่อนนะครับผมอ่ากดรับฟรีวันละครั้งเนี่ยได้สุ่มวันละครั้งเนาะก็หนาลุ้นเสียวเอานะครับผมแล้วก็มีการซื้อด้วยห้าสิบเพชรนะครับตอนนี้แนะนำให้ซื้อทุกคนนะเออเปิดเปิดไปนะครับผมนะได้ไม่ได้ช่างมันนะครับ นะหากคุณยังร้อนอ่าร้อนระอุอยู่ก็ถ้าอยากใช้เพชรเพชรเหลือเยอะก็เนี่ยแปดสิบอัน ให้แปดสิบเพชรต่อหนึ่งโลนะครับก็จัดไปเลยนะ และหากคุณยังร้อนไม่พอนะครับผมแพ็คสิบเก้าบาทหกสิบเก้า สองร้อยสิบเก้ายังรองรับอยู่ เดี๋ยวเพิ่งคิดว่าหมดเท่านี้นะครับหากคุณซื้อจนพวกนี้หมดแล้วเนี่ยเดี๋ยวแพ็คสี่ร้อย เจ็ดร้อย พันหนึ่ง สองพัน สามพันเดี๋ยวมาต่อนะครับนะเพราะงั้นรองรับผู้เล่นทุกระดับอยู่แล้วนะครับผมเกมนี้เนี่ย นะครับทีนี้มันจะมี อ่าค่าการันตีมาดูกันนะครับผมทำไมถึงบอกว่าไอกิจกรรมนี้เนี่ยมัน <laughs> มันสูบกินจริงๆนะฮะมาดูที่ไอเกาะมารกลืนวิญญาณครับผมสี่ร้อยเก้าสิบเก้าโลเย็ดเป็ดนะครับผมการันตีอย่างแรงนะครับผมนะสำหรับคนที่ต้องการกระดูกมานะ นะครับผมส่วนแหวนสัตว์เนี่ยโอเคครับผมนะเรื่องของแหวนสัตว์เนี่ยยี่สิบเก้าโลเองครับผมอันนี้โอเคนะครับผมนะฮะ แต่ก็ผมว่าหลายคนก็จมมากับทางด้านอ่าตรีศูลเทพสมุทรเนาะพอสมควรแล้วแหละนะครับรวมถึงพวกบูกบีเนี่ยก็ได้จนเหมือนกันนะครับ นะพวกทีมบูกบีเนี่ยเพิ่งผ่านมาเนาะดังนั้นทีมนี้ก็เป็นของหกปีได้ใช้แน่นอนนะฮะ แล้วก็อ่าแพ็คเลือกกระดูกสีดาวครับผมนะฮะ เอส พี สีดาวเนาะอันนี้อายุนี้ตามเซิร์ฟนะบางคนอาจจะเป็น เอส อาร์ นะครับผมนะฮะ หนึ่งร้อยสี่สิบสามโลนะครับผมนะถึงจะได้หนึ่งอันนะฮะการันตีถือว่าหนักมากครับผมแต่สำหรับแบรนด์ถือว่าโอเคนะครับนะอ่าหากคุณมีงบเปิดนะผมแนะนำว่าดีอยู่นะค่อนข้างโอเคแล้วกันนะครับผมไม่ดีมากค่อนข้างโอเคนะครับนนที่ว่าหากพวก ไอ ดี ใหม่ๆเนี่ยยังมีไม่มีแหวนสิงโตแหวนสิงโตใหม่นะใหม่แล้วไม่มีแล้วครับผมหากจะไม่มีแหวนป่องเขียวเนี่ยก็ใช้ได้นะครับเพราะว่าพวกนี้ก็เป็นแหวนเด็ดเกมที่เขานิยมใช้กันนะส่วนแหวนเสือเนี่ยผมก็ไม่รู้ว่าจริงๆแล้วมันเก่งหาดไหนนะฮะเพราะว่าเราไม่ได้ใช้แน่นอนนะฮะเพราะเราจนนั่นเองนะครับผมนะฮะ ก็ลองพิจารณาดูตามงบของตัวเองเนาะนะครับผมนะก็ต้องขอบอกไว้ก่อนว่าสำหรับทีมเซเลเวียเนี่ยก็คุ้มทุกทางจริงนะฮะนะ ก็เคยบ่นในคลิปแรกไว้แหละนะครับผมคลิปนี้ก็บ่นอีกทีหนึ่งนะฮะ <laughs> โอเคครับผมก็ขอบคุณทุกคนที่เข้ามารับชมนะครับผมวันนี้ขอตัวไปนอนก่อนนะครับ สวัสดีครับผม